สวัสดีค่ะ เสียงเบาเนี่ยจักหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่กับลูกมีนัดค่ะ ก่อนที่จะไปหาคุณหมอแล้วก็มาทำธุระก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ศูนย์ทูค่ะพี่น้องค่ะ พาคุณพ่อมาทำธุระอยู่ศูนย์ทูนะคะ แล้วก็น้องก็กินนมค่ะ กินนมเสร็จก็กำลัง เอาเลอนะคะ เอาน้องเลออยู่ เอานอนยิ้มอยู่นะ <laughs> ยิ้มทักทายป้าป้านานาเหรอลูก ยิ้มทักทายป้าป้านานาเหรอครับ น้องเป็นเด็กดีมากเลยนะคะ หวังว่าให้น้องเลี้ยงง่ายแบบนี้จนถึงโตเลยเหมือนพี่เมฟเลยนะคะ ใช่ไหมลูก หนูเป็นเด็กดีใช่ไหมครับ มายิ้มหน่อยยิ้มหล่อหน่อยเร็ว ยิ้มหล่อหน่อย โชว์หล่อหน่อยเร็ว
ว่างก็ได้ดิ
ฮะ
ว่างก็ได้ดิ
นี่แบบพี่รอแบบพี่ทำ รอแบบพี่ทำธุระอยู่ค่ะ อืม มาถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ ถึงโรงพยาบาลบ่าย
ได้สาม
2:30
มาอีก
รอให้คุณพ่อนำหน้าไปก่อนเลย ไปเลย ตามคุณพยาบาลไปเลยครับ
ตา
ไม่ได้เอายาหยอดตามาบ่
มาก
อากาศหนาวนะคะอยู่โรงพยาบาลวันนี้อากาศเย็นมากเลย
ดูแอร์ห้าวเลย
หลับปุ๋ยเลย ไปชั่งน้ำหนักแล้วครับ มาดูกันนะคะ วันที่คลอดน้องน้องน้ำหนักตัว 2,960 วันนี้น้องจะขึ้นสักกี่ขีด
บ่จ้าปานใดเลย
เอาผ้าออกได้ไหม
ครับผม
เอาผ้าออกด้วย ให้เหลือแต่ชุดเหรอ
เราจะได้ดูว่าน้องน้ำหนักขึ้นหรือลง แต่กลับไปกินได้อยู่
กินได้ครับ
กินเก่งเลยค่ะ
กินดีครับ
ขึ้นกี่ขีดนะ3 โลแล้ว
ครับ
โอเค โอเคเสร็จแล้ว แต่ละตนแต่ละตนรถเนาะพี่น้องมึง ดูหมอนนะคะง้อแล้วง้ออีก อดทนไปหน่อยนะลูก
นี้มันก็ได้ห่อตัวไปด้วยไง
อดทนไปก่อน ฮะ
ก็ได้ห่อตัวไปด้วย
อดทนไปด้วย ให้มันดูดีอย่างนั้นเลยเหรอ
ได้ จะได้บ่ตีงล็อกนะ
ตอนนี้ก็รอค่ะรอคุณหมอนะคะ
บอกคือผมยาว
เป็นคุณพ่อลูกสองหัวหยุงในจักหน่อย
เอาแล้วว่า
เท้าวิ
เอาอี
ต้องยอมรับความเป็นจริง โอ้โห คุณหมอเรียกแล้วค่ะ นอนรอหลับปุ๋ยเลยครับ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวแม่เซ็นเอกสารให้หน่อยนะ
ไปคุณหมอเรียกแล้วครับ
เราไม่ได้มีแบบ ใช้ forceps หรืออะไรที่มันกระแทก
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็
ก็ว่าอยู่เพราะว่าเราผ่าตัดเนาะ เราไม่ได้คลอดเอง
หมอว่านิดเดียวเนาะ คือมันเรียบกว่าอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมที่แม่รู้สึก
ใช่อะ
อันนี้อาจจะต้องรอให้เขาโตแล้วก็ดูว่ามัน
ก็คือต่อจากนี้ไปก็คือให้นอนแต่ฝั่งนี้ก่อนเนาะเนี่ยฝั่งเนี้ย
เวลานอนส่วนใหญ่มันจะข้างหลังนะคุณแม่
ใช่ไหมคะมันไม่เกี่ยวกับข้างบนเนาะ
มันไม่ เออมันไม่ คือถ้าเป็นความหัวแบนไม่เข้ากันเนี่ยมักจะอยู่ข้างๆหรือข้างหลังมากกว่า
ใช่ใช่
ก็หมอว่าก็ดูแลเหมือนทั่วไปคือสลับฝั่งซ้ายบ้างขวาบ้างให้สมดุล จ้ะ เดี๋ยวดูระยะยาวอีกทีหนึ่งว่าหลัก2-3 เดือนแล้วมันแบบ หายไปไหมหมายถึงว่าความเรียบมันเท่ากันอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
โอเค นะวันนั้นคือส้มเยอะเลย
อืมแต่นี่หน้ามีเหลืองแต่ว่า
ครับ แต่ว่าหน้ามีเหลือง
ตัวแดง
อืม จ้ะ ดั้งโด่งมาก
อืม
อืม
ดีหน่อย ไม่เหมือนตอนซาวเลย
<laughs>
อันนี้ผิดกับเมฟเลยนะแม่
อืม
เมฟนี่คือพ่อกับแม่ไม่ได้นอนครับ
อืม ใช่คนนี้เลี้ยงง่ายค่ะแต่ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงนะ <laughs> ไม่ค่อยไว้ใจเลยแบบเนี้ย
แล้วดูหลัง1 เดือนนะน่าจะของจริง
ใช่ ไม่ค่อยไว้ใจใช่ไหมของจริงจะออกหลังหนึ่งเดือนเหรอลูก ไม่เอานะครับ
โอเค อ่ะก็หมอว่าเหลืองนิดหน่อยคือแค่หน้าอันนี้ไม่เหลือง
ค่ะ
ครับผมสังเกตอยู่หลายวันแล้วก็ research ข้อมูลประกอบด้วย
อืม
<laughs>
ปลูกฝีไหล่ซ้ายนะแต่ยังไม่นูนเดี๋ยวรอ
เริ่มบ่นแล้ว
reaction น่าจะแบบใกล้ๆเดือนมันค่อยค่อยนูนแดง
ค่ะ
สะดือแห้งดีเหมือนเดิมเนาะ
อ๋อได้เลยใช่ไหมคะเช้าเที่ยงเย็น
จ้ะ เพราะว่ารอบๆมันไม่บวมแดง
อืม
อืมสองคนแล้วเหลืออีกคนนึงเนาะ
<laughs> เหลืออีกคนหนึ่ง
นะ จะ
คุณหมอเหนื่อยด้วยเลยค่ะ
ฮะไม่เหนื่อยเท่าพ่อแม่หรอกโอเค
อืม
แล้วพี่ช่วยเลี้ยงน้องไว้หนี
พี่ช่วยโอนอัวค่ะ
โอ้ ไม่โอน
ใช่ใช่ ของน้องตรวจเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปคุณแม่ต่อ
ลืมตา
ลืมตาบ่ เจอหมอแล้ว ลืมตาเลยเหรอลูกไปเลยไปเลยป่ะ ดีเขียนไปนู่นเลย
ของพี่แหม่มนัดของน้องก่อน
ชั่งน้ำหนัก วัดความดัน คือเก่า
เป็นน้ำตาลนะคะน้ำตาลเหนียวๆมันจะบวมแล้วมั้ง
เอ้าทำไมยิ่งวัดยิ่งสูง
ตอนนี้รอคุณหมอนะคะ แม่ก็ไปชั่งน้ำหนักแล้วนะคะ จากที่ 65 ตอนก่อนคลอดน้องนะคะ ตอนนี้เหลือ 59.9 นะคะ
ไป 68
วัดความดัน 18คุณหมอ68 กินแซ่บหลาย กินแต่หวานๆ
อืม กินบ้านๆอยู่ได้
วัดความดัน2รอบแล้วพี่น้อง ขึ้นทั้ง2รอบแบบโอ้เฮงวัดยังขึ้นเป็นนั่งพักมันเริ่มมาว่า
อืม
โอเช็คดูมันเป็นG6PD def เนาะก็คือขาดเอนไซม์ของ G6PD ก็เจอบ่อยในผู้ชายนะคะก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เหลืองอันนี้ search ใน Google ได้เนาะก็คือหลีกเลี่ยงพวกถั่วปากอ้าลูกเหม็นอะไรพวกเนี้ยค่ะยาบางชนิดที่ กินไม่ได้ก็คือจะมีผลทำให้เม็ดเลือดแดงน้องแตกค่อนข้างง่าย ถือว่าเป็นโรคประจำตัว
อ๋อก็คือหมายถึงว่าตอนน้องโตเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือหลังจากเนี้ยถือว่าโรคนี้เป็นโรคประจำตัวซึ่งไม่ได้ร้ายแรงเนาะก็คือมีแค่แบบบางอย่างที่เราต้องเลี่ยงแค่นั้นเอง
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็เวลาน้องไม่สบายเวลาหมอต้องจ่ายยาอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยเตือนกันว่าเขาเป็น G6PD มันก็จะมียาบางประเภทที่รับไม่ได้
อืม
G10
G6PD
G10 PD
ตามนี้เลยค่ะพ่อ
อืมชื่อ G G 6
อ๋อ G6 G6 PD
อืม อืมก็คือ
ชื่อโรคนี่
ห้ามน้องกินก็เป็นพวกถั่ว
เป็น ถั่วปากอ้า
ถั่วปากอ้าอ๋อ
ใช่คุณพ่อ Google ได้เลย
ครับผม
ค่ะ ว่าห้ามอะไรบ้างอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ ห้ามอะไรบ้างนะไม่อันตรายก็คือ เนี่ยแหละเกี่ยวข้องกับ
ป้องกันไว้ก็ดีใช่ไหมคะ
ช่วย ตัวเหลืองช่วงแรกเม็ดเลือดแดงมันแตกง่ายค่าเหลืองมันเลยสูง
อืม
ค่ะ
อ๋อมาเกิดขึ้นจากเด็กผู้ชายเหรอคะ
มัก ใช่ผู้ชายเจอบ่อย
ผู้ชายเจอบ่อย
อ๋อ
แต่ผู้หญิงก็เป็นได้
อืม
นะคะ
โอ
ครับ
โอเค
เค
ผมโอเคขอบคุณ
ไหมเนาะโอเค
ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ะ อืม
อืมเจอได้ผู้ชายเจอบ่อย
ก็สิเป็นคล้ายๆว่าแพ้ถั่วกินบ่ค่อยได้
G6PD
อันนี้เป็นที่คุณหมอไปเอาเลือดไปตรวจว่าทำไมน้
เป็นค่า ตรวจค่าเหลือง
องตัวเหลืองเพราะอะไรตั้งแต่น้องคลอดนะคะ เพราะว่าน้องได้อบที่บอกให้ฟังน้องได้อบ1มื้อกับ1คืนเนาะ
อืม
เพราะว่ากินเก่งน้ำหนักขึ้นแต่ทำไมตัวเหลืองก็เลยเอาผลเลือดเนี่ยไปตรวจดูก็ผลค่าออกมาก็เป็น G6PD
ใช่
ก็คือแพ้เป็นพวกถั่วปากอ้ากินบ่ได้บ่แม่นแพ้
หลีกเลี่ยง
คือ จนฮอดใหญ่ว่าติบ่
ก็เป็นโรคประจำตัวไปเลยถามว่ามีโรคประจำตัวมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะเป็น G6PD
<laughs> ฉันก็เคยได้ยินเหมือนกัน
ภาษาบ้านเฮาอิหยังวะ
บางคนที่เบิ่งอยู่เพิ่นอาจสิรู้อยู่แล้วเนาะ
เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาเว้าให้ฟังว่าบ้านเฮาเอิ้นหยัง
ก็มาคอมเมนต์ให้ความรู้ช่วยกันค่ะพี่น้อง
G6PD เคยได้ยินแต่ช้างบ่กินข้าว
<laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วลูกไข่พอดีหิวนมลงแล้วไข่หิวนมไข่หิวนมนี่คือไห้รถเด้คนละเสียงคนเว้ยพี่น้องเบิ่งเอาให้เขากินนมกันก็ได้แล้วค่อยไปขึ้นรถ
เอ้า
<laughs>
อุ้มกินติคือบ่กินในหั้นโลด
ลูกข่อยไห้หิวนมอีหลีพี่น้อง
บ่ทันกินอยู่
ต้องให้เวลาเขาแน่
อืม
หลุดแล้วไปติดต่อการเงินนะคะกลับบ้านกันดูหน้าตาคุณพ่อจะได้จ่ายตังค์นะคะ <laughs> คุณพ่อได้จ่ายตังค์อีกแล้วค่ะ <laughs> โอ้ยฮะความรักความเมตตา <laughs> โอเคค่ะ ขึ้นรถแล้วนะคะ
อิหยังล่ะบาดอิหยังล่ะบาด
<laughs> ยังพี่น้อง ขึ้นรถแล้วมาซื้อของตัวค่ะก็เลยมาทักทายพี่น้องคือเก่าอยู่โรงพยาบาลวุ่นวายใจเงินแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็อะไรนะล้างแผลตัดไหม เสร็จเรียบร้อยนะคะ แผลสวยมากกับคุณหมอท่านนี้นะคะ คุณแม่ภูมิใจมากเลยค่ะ แผลงามอีหลีพี่น้อง เป็นตาผ้าอีกอยู่ตัวละเนาะ ตอนนี้อาการคุณแม่ก็เจ็บน้อยลงแล้วก็มันจะเจ็บเฉพาะช่วงเวลาเรานอนแล้วเวลาเราลุกขึ้นอย่างเงี้ย คือจังแบบว่าใส่มันไปกองอยู่หม้องไกลๆแผลมันก็เลยเจ็บประมาณนั้นซื่อๆพอเราแบบได้ยืนได้ย่างหยังก็สิก็เบาลงความเจ็บก็เบาลงนะคะ โอเค อัปเดตพี่น้องหลายๆอย่างทั้งของน้องของแม่นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคำอวยพร ขอบคุณทุกกำลังใจเช่นเดิมค่ะ เดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตใหม่นะครับ ใช่ไหมลูก ครับปุ้ยละ กินนมเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย